โอนสิเธอมาโอนก่อนพี่ฟ้าจะออกมาให้คนเดียวด้วย ขอขอยืมพี่ฟ้าแป๊บหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองร้อยบาทเอามาสิบลังวางแล้ว วางต่อหน้าทำเหมือนสังฆทานตรงนี้ ให้ครบสิบลัง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบลังไหม สิบไหมเกินไหม เอาเอาฝั่งละห้าหนึ่งสองสามสี่นี่เอาอ่ะเนี่ยเกินป่ะเกินหยิบออก
เอาอะร้องมาเฉพาะ เอาจินมาเข้ามาแล้วจินมาเข้ามาแล้ว
อ่าโอ้ ย perfect ตบมือ มาเข้ามาคนหนึ่งเป็นตัวแทนแต่แบบเหมือนกับแบบสังฆทาน เออสังฆ
กองผู้กองตายไหมคะ
เขาอยากมากเขาขอ condition นี้ฮะเอาเธอแต่งเป็นสังฆทานหน่อยนะ แล้วแต่แล้วแต่เขา ซับเอาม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 าโอ้ย
ใช่พี่นี่แหละจับเป็นคนจับเอง
เอาแต่แต่ถ่ายรูปทุกคนถ่ายรูปนะเอ้ย พรีเมียมสุดๆอ่ะให้อีกสิทธิ์หนึ่งอีกสิบลังใครเอายกมือสิบสิบลังสุดท้ายแน่จริงเอามา เฮ้ยพี่ฟ้าไปด้วยช่วยส่งพี่ฟ้าแขนเนี่ย พี่ฟ้าไปสอง
แต่ถอยเข้าไปเยอะนะ
ได้เพราะในห้องชาลอตกำลังอยู่ นะ เชิญนะ
กูจับ
อีกแปดนะครับ
อย่าเดินหน้าเข้าไปเยอะนะครับ
มีไหมมีไหมอีกสิบลังสุดท้ายไหนใครกล้า ใครกล้า ใครกล้า ใครกล้า
มีนาโคตรเท่เลยว่ะ
มีไหม กล้าไหม เร็วพิเศษสุดๆไหมเอาไหม ten boxes ten ninety thousand two hundred บาท ten you can do whatever you want the last one the last chance okay okay
มีนาอย่าเก๊กดิ
เอาไหม one two three yes or no
มันจำเสียงได้
ให้สิทธิ์เดียวนะครับสุดท้ายแล้วนะ no โอเค no is no
ครับ
no is no no chance นะฮะ
น้องไป แล้วน้องมาพี่ฟ้าแล้วอันนี้มีนเบ้บ
ช่วยไม่ได้มันคือสิทธิพิเศษ
เดี๋ยวจะมีจินมากำลังจะเข้า
ได้เดินไปส่งพี่ฟ้าที่ห้องด้วย ได้เดินไปส่งพี่ฟ้าที่ห้องด้วย เร็วเร็ว เร็วมีไหม ไม่มีนะบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่พี่ซี สรุปแล้วมีคนเดียวที่ได้สุดยอด
อะไร เอ้ย
โอเคครับยำวุ้นเส้นที่เดินทางมาถึงนะฮะจากเซี่ยงไฮ้นะฮะ ใครได้กินใครติดใจยำวุ้นเส้นไปที่บูธตอนนี้เลย ไปที่บูธเร็วๆเต้เอ่อ เอ อาร์ เอ อาร์ ไปเอา ไปเอาทวีพรพิงค์จำหลัด นะฮะทวีพรพิงค์จำหลัดกับมีนามาขายยำวุ้นเส้นอ๋อ
ขายยำแล้ว
ขากลับขากลับขากลับแวะขายยำวุ้นเส้นให้หน่อย อ่าทุกคนนะครับไปเตรียมตัว
ไปผู้กองขายของได้แล้ว มีนาขายของเร็ว
ศิลปินครับไวน์แดงอยู่ข้างโต๊ะนะฮะเชิญอะไรเชิญนะครับน้ำอัดลมไม่ต้องจ่าย
ยิ้มก่อนยิ้มจริงใจก่อน
มีนา
ตังค์นะศิลปินลงไปเอาได้ตลอด
มีนา
หิวอะไรหยิบเลยครับ
มีนาเลี้ยง โอเคป่ะ